ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นายเจตพล คำเหลือ เกิดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2537 ปัจจุบันอายุ 27 ปี ภูมิลำเนา อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ณ โรงเรียนบ้านลำดวน ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านโพนข่าวินิตวิทยาคาร จังหวัดศรีสะเกษ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัดหลวงวิทยา จังหวัดศรีสะเกษ จบการศึกษาระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา วิทยาลัยนครราชสีมา การปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอน สอนวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนวิชาศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สอนวิชาลูกเสือ เนตรนารี และวิชาแนะแนว รวมชั่วโมงในการสอนทั้งหมด 22 คาบต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 2. ครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 3. ครูเวรวันอังคาร 4. งานด้านอนามัยโรงเรียน 5. ครูเวรกลางคืน การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแต่งกายเรียบร้อยตามวันที่โรงเรียนกำหนด ไม่เคยขาดราชการ มาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาที่ราชการกำหนด และปฏิบัติตามกฎหมายของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเคร่งครัด 2. คุณธรรมจริยธรรมของข้าราชการ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ ยึดหลักคุณธรรม จริยธรรมในการดำเนินชีวิตประจำวัน และชีวิตในวิชาชีพ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ พร้อมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์อยู่เสมอ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตนตามค่านิยมของสังคม ทั้งในชีวิตประจำวัน ชีวิตวิชาชีพ และอยู่อย่างพอเพียง 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านคุณธรรม จริยธรรมให้แก่ศิษย์อยู่เสมอ มีความสุขในการเรียนการสอน รักและศรัทธาในวิชาชีพครู 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ารับผิดชอบงานด้านต่างๆ เช่น งานชั้นเรียน งานบริการ งานชุมชน และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอยู่เสมอ การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาที่ได้รับมอบหมาย พร้อมทั้งบันทึกหลังการสอนอย่างเป็นระบบ ได้เตรียมการสอน ศึกษา สาระล่วงหน้า และเตรียมสื่อการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนในทุกระดับชั้น ได้ดำเนินการสอนและใช้วิธีการสอนในรูปแบบต่างๆ ที่เหมาะสมกับเนื้อหาและผู้เรียน โดยเน้นเตรียมผู้เรียนเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้ผู้เรียน ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน พร้อมทั้งได้ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตน และพื้นที่สาธารณะที่ใช้ร่วมกัน 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมอบรมและศึกษาดูงาน ทั้งด้านการสอนและงานหน้าที่อื่น ๆ เพื่อนำมาขยายผลสู่การพัฒนาผู้เรียนอยู่เสมอ 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการทำงาน และเต็มใจให้ความร่วมมือกับคณะครูในทุกกิจกรรม ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในกิจกรรมของสถานศึกษา ร่วมกับคณะครูในทุกๆกิจกรรม 5. ด้านภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ 6. ด้านภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการเรียนการสอน ทั้งสื่อโซเชียลมีเดียในการสื่อสาร และเข้าร่วมอบรมครูด้วยระบบออนไลน์อยู่เสมอ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้าขอน้อมรับและจะนำไปปรับปรุงแก้ไข พัฒนาในครั้งต่อๆไป ขอบพระคุณครับ
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงแค่ยอมรับมองเธอเดิน